สวัสดีครับผมอาชิระมงคลหัสดินครับผมชื่อเล่นชื่อพาครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุกิจแขมคำนะครับ ชื่อเล่นชื่อออกัสครับ
ครับ ชื่อปุญญพัฒน์ บงกชโอฬารนะครับ ชื่อเล่นชื่อฟุกครับ
หนูชื่อสิริณัฐ อนันทนันดรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ
เอ่อชื่อทันพิชชาผู้งามค่ะ ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ
เออรู้สึกยังไงตอนประกาศผลสอบว่าติดคณะทันตะคะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ผ่านรอบแรกในการเป็นข้อสอบข้อเขียนนะครับผมแล้วก็ผ่านเข้ามาสอบในรอบความถนัดทางทันตกรรมครับผม
ติดคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตครับผม
เอ่อตอนนี้ติดคณะทันตแพทย์ครับ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ติดคณะทันตแพทย์ของมหาลัยรังสิตค่ะ
ติดคณะทันตแพทยศาสตร์มหาลัยรังสิตค่ะ
ก็มาฝึกสัมภาษณ์วันนี้ก็ได้ข้อมูลไปเยอะเลยครับผมแล้วก็ข้อคิดที่เราต้องนำกลับไปปรับมาใช้นะครับผม
ก็ก่อน train ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ก็ไม่รู้ว่าจะพูดออกมาได้ดีหรือเปล่า แต่ว่าหลัง train ก็อาจารย์ก็จะให้คำแนะนำเพื่อให้เราไปปรับปรุงครับ
มีความมั่นใจในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าก็ได้เอ่อติวตามที่ทางสถาบันแนะนำมาครับ
เราก็ยังจะต้องสอบความถนัดทางทันตแพทย์แล้วก็สอบสัมภาษณ์อีก แต่ว่าพอติดขึ้นมาแล้วก็แบบดีใจมากๆเลยค่ะ
แล้วก็พอประกาศผลมาแล้วก็ตกใจค่ะ ที่บ้านก็แบบตกใจก็ร้องไห้กันหมดเลย
ได้จริงติดจริงต้อง MSTMED ครับผม
ได้จริงติดจริงต้อง MSTMED ครับผม
ได้จริงติดจริงต้อง MSTMED ครับ
ได้จริงติดจริงต้อง MSTMED ค่ะ
ได้จริงติดจริงต้อง MSTMED ค่ะ